ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับขออนุญาตมา อัปเดต ข่าวสารเกี่ยวกับวุฒิสภานิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับวันที่ 17 นะครับ ตุลาคมเนี่ยมีการประชุม กรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภานะครับหรือเรียกสั้นๆว่าวิปวุฒิแล้วกันนะครับ ในการประชุมกรรมาธิการครั้งนั้นนะฮะก็ได้มีการ เสนอชื่อ 14 ท่านนะครับซึ่งจะไปเป็น กรรมาธิการร่วมนะครับในการประชุมร่วมกรณีของการพิจารณาร่างพรบประชามตินะครับที่มีการขัดกันนะฮะระหว่าง2สภานะครับที่สวเองเนี่ยก็คือแก้กลับไปเป็น Double Majority หรือเสียงข้างมาก2ชั้นนะฮะในเรื่องของการจัดทำเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะครับหากมีการจัดทำประชามติซึ่งพอร่างกฎหมายตัวเนี้ยตีกลับไปที่สภาผู้แทนราษฎรสภาผู้แทนราษฎรก็ยืนยันนะครับว่า ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าก็จะมีสสพรรคภูมิใจไทยนะฮะที่งดออกเสียงไปเมื่อเปรียบเทียบกับครั้งแรกที่ส่งขึ้นมาในวาระ3ของสสเนี่ยภูมิใจไทยก็เห็นด้วยกับการแก้ปัญหาเรื่องเสียงข้างมาก2ชั้นหรือ Double Majority ทีนี้พอประเด็นปัญหาเรื่องความขัดแย้งกัน2สภาเนี่ยฮะ มันก็จะมีกระบวนการที่เรียกว่ากรรมาธิการร่วมครับเพื่อนๆ กรรมาธิการร่วมก็จะแต่งตั้งทั้ง2สภามาพิจารณาหาข้อตกลงกันนะฮะจริงๆแล้วในทางยังไม่เป็นทางการก็คือล็อบบี้กันนะฮะว่าจะเอายังไงนะฮะจะไปออกทางไหนนะครับเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งของ2สภานี้ ทางฝั่ง สภาผู้แทนเนี่ยเขาก็ตั้งเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ แต่ว่าสวเนี่ยฮะเดิมทีเดียวเนี่ยฮะคาดกันว่าจะมีการตั้งกันในการประชุมวันที่14นะฮะตุลาคม วันอังคารที่แล้วนะครับ สุดท้ายวันอังคารที่ผ่านมาสิครับไม่ใช่ที่แล้วนะฮะสุดท้ายแล้วก็วันนั้นไม่มีการประชุมนะฮะ ครับก็ทราบความตกใจหรือว่าเคลือบแคลงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีการประชุมทั้งที่ก็มีการประชุมกรรมาธิการสามัญ อยู่ตั้ง9ชุดนะฮะในวันนั้นนะครับ นั่นแหละครับไม่เป็นไรนะครับหลังจากนั้นก็วิปวุฒิเนี่ยฮะก็ประชุมกันแล้วก็ได้14ชื่อเพื่อนๆครับ14ชื่อเนี่ยฮะ ถ้าไปดูแล้วก็เป็นชื่อของคนที่โหวตสนับสนุน ให้แก้เป็นเสียงข้างมาก2ชั้นนะฮะหรือ Double Majority ในการโหวต การแก้ของฝั่งสวเนี่ยฮะครั้งนั้นเนี่ยฮะเสียงส่วนใหญ่แน่นอนฮะดังอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวก็คือเห็นด้วยกับการแก้ไปเป็นเสียงข้างมาก2ชั้นสำหรับการทำประชามติเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ แต่ก็จะมีเสียงข้างน้อยที่ไม่เห็นด้วยกับการแก้ก็คือเห็นด้วยกับฝั่งสสที่แก้ปัญหาเรื่องเสียงข้างมาก2ชั้นอยู่วาระที่3นะฮะคือ19คน 19 คนนี้ไม่มีชื่อปรากฏอยู่ใน14คนนั้นเลยนะครับทั้งที่มาหาร ตามสัดส่วนแล้วนะฮะถ้าหากว่าอิงตามสัดส่วนแล้วอย่างน้อย 19 คนเนี่ยฮะ ต้องได้ตัวแทน 1 คนนะฮะไปอยู่ในกรรมาธิการ 14 คน เพราะว่า14 ถ้าหากว่าล็อกโควต้า 14 คนนะฮะตามสัดส่วนของที่จะไปเป็นกรรมาธิการร่วมเนี่ยก็คือ 14 หาร 200 เนี่ยก็อยู่ที่ 14 นิดๆนะฮะดังนั้น มันก็เป็นหลักการนะฮะที่ถ้าอิงตามสัดส่วนนะฮะก็ควรจะ มี 14 คน มี 1 คนที่มาจากกลุ่มเสียงข้างน้อยเป็นอย่างน้อย 1 คนนะฮะที่ 19 คนนะฮะที่ออกเสียงไม่เห็นด้วยกับการไปแก้กลับไปเป็น Double Majority นะ ผมเห็นทั้งสวแล้วก็สสบางท่านที่เห็นด้วยกับ Double Majority นะฮะหลายเหตุผลผมก็ฟังขึ้นนะฮะผมก็ฟังอยู่นะฮะแต่ว่าแม้ว่าผมจะมีโดยภาพรวมแล้วผมไม่เห็นด้วยนะฮะแต่ว่าบางอย่างก็มาฟังขึ้นนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการทำประชามติเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ต้อง ฟังเสียงของคนทั้งประเทศนะฮะดังนั้นจะไปเอาเฉพาะคนมาไม่ได้แต่แน่นอนว่าคุณจะฟังเสียงของคนทั้งประเทศแต่คุณเอาเป็นเงื่อนไขของการผ่านไม่ผ่านเนี่ยนับรวมเอาคนที่ อย่างไงก็ไม่มาออกเสียงอยู่แล้วอย่างไงก็นอนหลับทับสิทธิ์อยู่แล้วต้องไม่ลืมนะฮะว่าการออกเสียงประชามตินะฮะครั้งปี 50 หรือปี 59 ที่เป็นรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยปี 50 กับปีรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 ปลายๆนะ 50% ปลายๆนะฮะนั่นแปลว่ามี 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะที่ยังไงก็ไม่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการทำประชามติ ดังนั้นแต่ว่าไอ้ปัญหาเลยก็คือ Double Majority เนี่ยดันไปเอาคนที่ยังไงก็ไม่ออกเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ในการนับด้วยนะฮะซึ่งเท่ากับว่า เราไปนับรวมคนที่ยังไงก็ไม่ออกถ้าผมเป็นแคมเปญเนอร์คนที่รณรงค์ว่ายังไงก็ไม่อยากให้มติเหล่านี้เป็นที่ข้อยุตินะฮะ ผมไม่ต้องไปรณรงค์ให้คนไปโหวตโนแล้วครับ ผมรณรงค์ให้คนไม่ต้องไปออกเสียงนะฮะดังนั้นมันง่ายกว่าเพราะมันเป็นคุณขอแค่ เพิ่มอีกนะฮะสมมุติถ้าเกิดเป็นครั้งที่แล้วเนี่ยฮะครั้งปี 59 ที่รัฐธรรมนูญ 60 มาเนี่ยอยู่ที่ 59% นะฮะคุณก็รณรงค์ให้คนอีก 10% นะฮะไปไม่ออกเสียงนะฮะไม่ต้องไปออกเสียงนะฮะอย่างเช่นประมาณสักประมาณ3 ล้านคนอย่างเงี้ยที่ไม่ไปออกเสียงจำนวนโมเมนตัมมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็คือแปลว่าจำนวนไม่ถึงกึ่งหนึ่งนะครับก็คือ ไม่มาออกเสียงเท่ากับว่าเมื่อจำนวนไม่ถึงกึ่งหนึ่งไม่มาออกเสียงมตินั้นก็ไม่เป็นข้อยุตินี่ก็เป็นปัญหานะครับคุณดันเอาคนที่ไม่ไปออกเสียงอยู่แล้วยังไงก็นอนหลับทับสิทธิ์เนี่ยเป็นเกณฑ์พื้นฐานแล้วเราต้องไม่ลืมว่าคนไม่ไปออกสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยก็ควรจะเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะไม่ไปออกสิทธิ์ออกเสียงไม่ควรเอานับมาเป็นเงื่อนไขของการผ่านไม่ผ่านนะฮะปัญหาเหล่านี้มันควรจะแก้ได้ด้วยการที่รัฐบาลหรือว่าคนที่จัดทำ ประชามติเนี่ยควรรณรงค์อำนวยความสะดวกให้มากที่สุดถึงที่สุดนะฮะให้คนเนี่ยสามารถ ไปใช้สิทธิ์ไปแสดงมติออกได้แต่ถึงที่สุดแล้วเมื่อเขาไม่ไปออกจริงๆนะฮะเราก็ต้องเคารพสิทธิ์ที่เขาจะไม่ไปออกนะครับนะฮะแต่ว่าไม่ควรเอาตัวเขามาเป็นเงื่อนไขของการผ่านไม่ผ่านซึ่งมันขัดและแย้งกันนะครับเพราะว่าเขาไม่มีมติอะไรใดๆนะครับเขาไม่มีมติอะไรนะฮะแต่ว่าคุณทำเอา เขามาเป็นเสมือนว่ามีมติอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่าคุณจะทำให้เสียงนั้นอ่ะผ่านเป็นเงื่อนไขของการผ่านไม่ผ่านอันนี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาแน่นอนนะครับสิ่งที่ผมจะพูดก็คือ14 คนที่เป็นฝั่งสวที่จะไปเป็นกรรมาธิการร่วมที่มีชื่อออกมาแล้วนะครับอย่างเป็นทางการที่ออกเผยแพร่ทางข่าวหรือ ทางรายงานของ ฝ่าย ข้าราชการประจำหรือสำนักเลขาเองก็ตามเนี่ย ไม่มีคนที่เป็นเสียงส่วนน้อยตัวแทนของเสียงส่วนน้อย19เสียงเลยทั้งที่โดยสัดส่วนแล้ว19เสียงเนี่ยอย่างน้อยต้องมี1คนนะฮะนี่คือเรียกว่าอย่างน้อยนะฮะ นี่ไม่มีเลยนะครับก็คิดดูแล้วกันนะครับว่าตกลงแล้วที่พูดกันอยู่ว่าต้องการให้เป็น Double Majority หลายๆคนพูดเพื่อต้องการประชาธิปไตยให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นฟังเสียงของคนทุกเสียงไม่ใช่เฉพาะเสียงของคนที่ออกมา รณรงค์ออกมาโหวตอยู่แล้วนะฮะต้องพยายามดึงเอาคนที่ไม่ยังไงก็ไม่ออกมาใช้เสียงออกมาเป็นจำนวนนับให้ได้นะฮะ แต่ว่ากับ19คนเนี่ยสว19คนที่ มันเห็นอยู่แล้วมีจำนวนตัวตนอยู่โหวตไปแล้วนะฮะแต่กลับไม่ให้พื้นที่ของคนเหล่านี้มันก็ดูย้อนแย้งกันนะครับขอบคุณครับ